เบสเองครับ ก็เป็นนักแสดงจากซีรีส์ครับผม หลายเรื่องเลยใช่ครับ Pop up <laughs> หน้าที่กราฟิกแล้ว <laughs> ก็วันนี้เป็น after หก เดือนที่แบบปลูกผมมาจากที่ Hairtran Clinic ครับผมด้วยวิธีแบบ NON-SHAVEN FUE ซึ่งหลังจากที่ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจาก หก เดือนรู้สึกว่าผมข้างหน้าแบบหนามากหนาปัดเลยแบบหมอก็ให้ยาทานแล้วก็กินครบตามจำนวนโดสที่หมอให้มาด้วยครับผม อันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับใครที่สนใจมาปลูกเนี่ยผมแนะนำเลยครับแบบหล่อเพิ่มความมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเด็กหรือว่าอายุมากขึ้นปลูกได้หมดครับผมเพื่อเพิ่มความมั่นใจสำหรับผมปลูก สองพัน กราฟครับผมนี่เลยจะเป็นอยู่ประมาณนี้ หล่อใสไร้กังวลว่าไปครับก็จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ปลูกรู้สึกมีความมั่นใจในเรื่องการตัดผมสั้น หรือว่าเปิดผมมากขึ้น แล้วไปไหนก็แบบไม่มีใครทักว่าเฮ้ยยูไปปลูกผมมาเหรอจนต้องพูดเออกูไปปลูกผมมานะอะไรเงี้ยเพื่อเอ้ยให้ทุกคนแบบโอ้ว้าวแล้วแบบปลูกที่ไหน ซึ่งแบบผมแบบโคตร proud มากที่แบบจะนำเสนอแบบ Hairtran จริงๆครับบอกเลยว่าถ้าอยากจะเพิ่มความมั่นใจเนี่ยแนะนำเลยครับมาที่ Hairtran Clinic ได้ครับผมบอกเลยว่า เพิ่มความมั่นใจได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมไว้มาเจอกันครับ